สวัสดีครับผมมาวิน ธนะปรีดากูลนะครับและวันนี้ผมอยู่ที่วัดช่างทองอำเภอเกาะเรียนนะครับ วันนี้เป็นของข้อมูลผู้ใหญ่ใจดีระหว่างอบตเกาะเรียนและกลุ่ม Street King มาร่วมให้ของขวัญให้เด็กๆนะครับวันนี้โชว์จาก Super Car มากกว่า ยี่สิบ กว่าคันนะครับเพื่อให้เด็กๆในพื้นที่ได้มาชมในถ่ายรูปกับรถเพื่อเป็น inspiration ให้มีให้เด็กๆให้มีความฝัน และวันนี้ผมเป็นหนึ่งใน member ของ Street King นะครับได้นำอุปกรณ์การเรียนมาร่วมแจกงานกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนและวันนี้ผมก็ดีใจมันมีความสุขมากนะครับที่ได้มาร่วมสร้างความให้น้องๆ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Street King มากๆเลยที่มาสร้างความให้กับเด็กๆ มันเป็นงานที่น่าทึ่งมากที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับเด็กในชุมชนเด็กต่างจังหวัด ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เชิญชวนนะครับมีโอกาสเชิญมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีอะไรดีๆ มากกว่าที่ท่านคิดอยู่เยอะครับขอบคุณครับ
ขอลาไปก่อนนะครับผมจะหวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขหลังจากมีแต่สร้างฝันความฝันที่หวังว่าโตขึ้นแล้วจะไปทำงานทำทุกอย่างที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับพบกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ